สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูพชรกมลคนขอนแก่นนะคะ วันนี้เป็นการสอนออนไลน์วันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ หลังจากที่เราทุ่มเท เหนื่อยมาตั้งแต่วันที่ห้าจนถึงวันนี้วันที่แปดนะคะ วันที่แปด วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดีนะคะ พรุ่งนี้พักสองวัน วันจันทร์อังคารพุธ สอนออนไลน์ก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทาง แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยทั้งครูเหนื่อยทั้งนักเรียน แต่เราก็เต็มใจที่จะทำนะคะ เพราะเราจะได้ apply ประยุกต์วิธีการสอนปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนนะคะ เพื่อที่ลูกๆเราก็จะได้ความรู้นะคะ ก็จะได้ความรู้แล้วก็ ปรับจากที่จะได้คิดถึงครูบ้างนะคะ จะได้คิดถึงครูมากขึ้น เพราะวันนี้หลังจากที่ทักแชทในไลน์ส่วนตัวของเด็กก็บอกว่าอยากไปโรงเรียนแล้ว อยากเจอหน้าคุณครูแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ พอพอเจอหน้าพอคุณครูบ่นก็ไม่อยากไม่อยากเจอหน้าพอหยุดโควิดก็อยากเจอแล้วคุณครูก็อยากเจอนักเรียนเหมือนกันนะคะ ก็หลังจากวันที่สิบสามต้องรอดูสถานการณ์ว่า ถ้ามันไม่เพิ่มขึ้น เราก็จะมีการเปิดทำการเรียนการสอนตามปกตินะคะ เดี๋ยวรอเจอกันนะคะเด็กๆนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนวันนี้เริ่มสดใสแล้วนะคะ เพราะอยู่ที่บ้านเราไม่ต้องใส่แมสก็ได้นะคะ แต่ไปทำงานต้องใส่แมสก็เลยมีความรู้สึกว่า <sighs> เหมือนกับมุดอยู่ในถุงนะคะ แต่เราก็ต้องสู้นะคะ เราต้องสู้สู้ไปด้วยกันนะคะ เพื่อพิชิตโควิดนะคะ เป็นห่วงทุกคนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ